เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 67 พันตำรวจตรีณัฐพงษ์วงศ์วังสว สอบสวนสภ.ท่าหินจังหวัดลพบุรีรับแจ้งเหตุสุนัขกัดคนตายในบ้านหลังหนึ่งพื้นที่หมู่ 3 ต.ท้ายตลาดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกันยีพระบุรีที่เกิดเหตุพบนายอภิศักดิ์อายุ 18 ปีลูกชายเจ้าของบ้านเสียชีวิตอยู่บนที่นอนภายในบ้านสภาพที่นอนเต็มไปด้วยเลือดแห้งแข็งกรังลักษณะคล้ายมีการต่อสู้มีบาดแผลถูกเขี้ยวสุนัขรุมกันตามศีรษะใบหน้าแขนขาทั้งสองข้างกะโหลกเปิดและหูทั้งสองข้างหายไปคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า 10 ชั่วโมง โดยมีพ่อและแม่ผู้ตายร่ำไห้กอดศพด้วยความเสียใจโดยพ่อผู้ตายนั้นทราบว่าเป็นนายตำรวจยศร้อยตำรวจโท ด้วย สอบถามพี่ชายผู้ตายอายุ 23 เบื้องต้นเล่าว่าตนเอาสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่ 3 ตัวมาจากกรุงเทพเพื่อมาฝากเลี้ยงที่บ้านพ่อแม่ได้ประมาณกว่า 1 สัปดาห์เพราะต้องเดินทางไปกลับลพบุรีกรุงเทพเป็นนอประจำซึ่งสุนัขทั้ง 3 ตัวก็ไม่มีท่าทีดุร้ายก้าวร้าวแต่อย่างใดรวมทั้งน้องชายก็ชอบเล่นกับมันก่อนเกิดเหตุพ่อไปทำงานแม่ไปหาหมอตามนัดตนเข้าไปทำงานที่กรุงเทพช่วงค่ำวานนี้ 30 สิงหาคมได้โทรมาหาน้องก็ไม่รับกระทั่งบ่ายวันนี้จึงโทรหาพ่อให้เข้ามาดูในห้องนอนพบว่าน้องถูกสุนัขรุมกัดจนตายไปแล้ว พี่ชายผู้ตายกล่าวอีกว่าปกติสุนัขทั้ง3ตัวไม่เคยดุร้ายก้าวร้ายขนาดนี้คงเป็นเพราะไม่คุ้นกับน้องและไม่รู้วิธีการเล่นกับมันหรืออาจผิดกลิ่นหวงที่นอนจนเกิดเหตุสลดดังกล่าวซึ่งจากการตรวจสภาพศพพบว่าถูกกัดที่บริเวณแขนขาทั้งสองข้างขย้ำหัวจนกะโหลกเปิดและคาดว่าสุนัขคงกัดกินหูผู้ตายไปด้วย โดยขณะนี้ได้ขังสุนัขไว้บนบ้านระหว่างรอเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ ทั้งนี้จากการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดในบ้านพบภาพบริเวณห้องนอนชั้น 2 เวลาประมาณ 20:05 น.วันที่ 30 สิงหาคม 2567 ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเข้าไปเล่นกับสุนัขสักครู่สุนัขเริ่มกัดจนเลือดสาดและรุมทำร้ายจนต้องงอวิ่งหนีลงบันไดบ้านไปห้องนอนผู้ตายเองแต่ผู้ตายปิดห้องไม่ทันสุนัขเพศผู้2ตัวหลุดเข้าไปรุมกัดจนขาดใจตายคาที่นอนโดยไม่มีใครช่วยเบื้องต้นได้ประสานให้ผู้เชี่ยวชาญทำการตรวจสอบสุนัขและที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป